เจจิอาจารย์พระกรรมฐานนามนั้นเลื่องลือสมญาท่านคือลวงพ่อจือดนิ่มโลสิบลวงพ่อน้อยเดินตามรอยบริกรรมผู้ทองสำเร็จอภินญยาเจโตมาสร้างวัดโอเป็นแดง ที่เดิมคือนาเจ้าของสัตว์นดวหวความดีกว่ายีสิบปีเพียนสร้างบารมี้าคำด้วยปณิธานพระผู้ทรงญาณอันเลิศอ้ลำเพียนจากคนปฏิบัติธรรมเป็นวนารามสมพระธนานา เดชานได้ศึกษาพุทธาคมใสเวทวิทยาคมเข้มขลังทางด้านเมตตาวัตถุมงคลของท่านเปี่ยมล้นด้วยมนคธาาลูกเศสษษลังพุทธาเสริมว่าสนาโชกกาปา